มาไกลของจริง ดีเจบุ๊กโกะอวดรูปร่างที่เปลี่ยนไปซิกแพคมาแล้ว หันมาดูแลรูปร่างตัวเองอย่างจริงจังสำหรับดีเจบุ๊กโกะธนัชพันธ์บูรณาชีวาวิไล เราจะเห็นว่าเธอนั้นมักโพสต์ภาพและคลิปขณะออกกำลังกายอยู่บ่อยครั้งลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทบุ๊กโก แต่ก็ยังไม่มีใครเคยได้เห็นรูปร่างที่แท้จริง จนกระทั่งล่าสุด ดีเจบุ๊กโกะโพสต์ภาพถกเสื้อให้เห็นกล้ามท้องชัดๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า Hello เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องมาแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุ๊กโก้ แอทบุ๊กโก้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบมบี้บุ๊กโก้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม One Day with บุ๊กโก้ บอกเลยค่ะว่างานนี้ใครเห็นก็ต้องอึ้งและชื่นชมรัวๆทั้งบอกว่าแล้วคือสะดือสวย สุดยอดแดดครับ คารวะ เก่งมากกบกอ กราบหุ่นนน สวยจังเก่งที่สุดเลย ว้าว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 ขึ้นแล้วแล้วเป็นต้น